คนไทยจำนวนมากต้องการมากที่สุดก็คือให้จบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้กัมพูชาสิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามจัดระเบียบชายแดนให้ดียึดเอาพื้นที่คืนแต่ถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ยจะต้องใช้กำลังขนาดใหญ่ แล้วเราเองในขณะนี้คุณกีตาร์ครับเดินออกจากข้อตกลงสันติภาพก็หมายความว่าเรามีโอกาสอีกครั้งในการปฏิบัติการหลายรูปแบบเพื่อให้คนไทยมั่นใจมากขึ้นว่าเราไม่เสียเปรียบนายฮุนเซนมีท่าทีที่อ่อนลงก็จริงโพสต์ Facebook ในลักษณะที่ลอมชอมปรองดองมากขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นข้อมูลรายละเอียดไปแล้วก็จริงแต่ว่าไม่มีใครไว้ใจกัมพูชาสรุปปลายทางของกัมพูชาคือต้องการดินแดนเพิ่มขึ้นชัดเจนเราต้องกลับมาตั้งหลักกันใหม่แล้วก็จัดทัพเราให้ดีเตรียมพร้อมเข้าสู่สมรภูมิถ้าจำเป็นเรากำลังเดินสู่สภาวะสงครามใหม่ในภูมิภาคโดยพื้นฐานของสงครามเดิมเรากำลังอยู่ในสงครามของเราเองกับเพื่อนบ้านถ้าไม่รบกันก็จะดีแต่ว่ามันเป็นไปได้ยากขึ้นเรื่อยๆครับ